ก็สวัสดีครับคนดู วันนี้ผมก็ จะมาสอนคอมโบโมจินะครับ ก็มีคนขอมานะครับ แต่ผมก็เห็นมาเยอะแล้วแบบ คนเม้นว่าให้สอนคอมโบโมจิก็ ไม่ได้ทำให้เขา ก็วันนี้ก็จะมาทำนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เซตก็จะมีหมัดอิเล็กโต V2 ผลโมจิ ดาบคู่ แล้วก็คาบูชะนะครับ นี่ครับพลังก็เป็นสายผล ก็ มาเริ่มกันเลย ก่อนจะเริ่มก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't
ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ตายก็ ให้ใช้ตามผมเลยนะครับ นี่เราก็ไป แล้วก็หมัดสีใสนะครับ แค่นี้ก็น่าจะตายห่าไปแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแนวนี้ หรืออยากให้สอนคอมโบอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็
Honest, I'm gon' launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, 'cause it's shocking, dropping all these top 10s.